เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมเป็นวันเอ่ออาทิตย์นะครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบเจ็ดนะอ่าก็ลีกนะครับผมมันปิดยันประมาณเกือบตีหนึ่งครึ่งเลยนะอ่าก็ตอนนี้ลีกได้ทำการเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โห รออย่างนานนะผมบอกเลยผมนั่งรอตั้งแต่เที่ยงคืนเที่ยงคืนก็ยังปิดตีหนึ่งก็ปิดต่อโอ้โหจนถึงตีหนึ่งครึ่งนะครับผมมันกว่าจะเปิดนะฮะโอ้โหรออย่างใจจดใจจ่อ ruby ที่ได้มาเนี่ยผมจะไปถล่มเกียร์นะครับผมทั้งหมดสาม ไอ ดี นะผม ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง ไอ ดี สามนะครับผม ก็จัดเลยนะครับผม ไอ ดี หนึ่งผมจบ มาสองนะครับผมก็คือผมยืนมาสองได้นะ ไอ ดี หนึ่งนะโดยไม่มีเกียร์โดนแน่นอนนะอยากจะเหยียดจนจนถึงวิธีสุดท้ายได้ไงเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยมันน่ากลัวนะเกียร์นี้นะนะครับผม อ่าก็พูดมาถึงเกียร์โดนแน่นอนเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดเลยละกันนะโอ้โห เริ่มหลอนๆแล้วนะครับผมอ่าก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับผมก็ขอฝากร้านหน่อยนะครับผมร้านเพจนะครับผมก็ ชื่อว่าเพจ NayEuro ช็อปนะครับผมอ่าก็ฝากไปกดไลค์ด้วยนะครับผมก็รับเติม Ranger ราคาถูกสุดคุ้มนะครับผมเติมถูกกว่าในเกมอย่างแน่นอนนะครับผมลิงก์เพจอยู่ที่ top comment เลยนะครับผมสามารถเข้าไปเติมได้ตลอดนะครับผมอ่าผมอาจจะอยู่ถึงช่วงประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้นะครับผมร้านเปิดก็อาจจะสายๆหน่อยนะอ่านอนดึกก็ตื่นสายแล้วผมอ่าโอเคจัดไปนะครับผมสำหรับเกียร์ เอ่อโดนแน่นอนนะขอให้มันออกเฮ้ยนะผมคอนปีใหม่โอเคจัดไปแล้วผมยกทั้งหมดสามครั้งนะอ่าโอเคครั้งที่สามกดเปิดเลยละกันนะ โอเค จี เอ็ม นะผมไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเป็นเวลาแจกของของเกมหรือเปล่านะครับผม โอเคเปิดมาคาทาเซรี่อันนี้ใช้คิดมาจะดีกว่าถ้ามีคิดมัดนะ โอเคต่างหูปีกนางฟ้าเล่าลงเตรียมมาอีกแล้วรอบที่แล้วก็มาถ้าเราลงเตรียมนะ ถุงมือฟินิกซ์นะครับผมในการโชคชะตานะโอ้โหจบเลยนะครับผม เรียบร้อย <laughs> นะผมเล่าลงเตรียมรอบที่แล้วก็ออกนะครับผมรอบนี้ก็จะออกอีกแล้วนะอ่าก็มีหลายชิ้นแล้วนะครับผม อ่ะโอเคนะผม เศร้า โอเคมาย้อมใจนะผมเปิดกบย้อมใจหน่อยนะฮะ โอ้โหเอ้ยอุลตร้าออกหนึ่ง อุลตร้า โอ้โหเกยยันกบอ่ะไอดีนี้นะครับผมไอดีหลักคือเรื่องเกียร์นะค่อนข้างอับแบบอัปรีเลยเกียร์เรื่องเกียร์ที่อัปรีมากไอดีหลักนะผมคือแบบเกียร์ไม่ออกเท่าไหร่นะแต่ Ranger นี่คือว่าดวงของ Ranger ค่อนข้างมานะครับผมอ่าโอเค เราตัดไปที่ ไอ ดี ที่สองเลยละกันครับผม โอเคนะครับผมมากันที่ ไอ ดี ที่สองเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่า ไอ ดี นี้ก็มีอยู่ร้อย ruby นะผมร้อยสี่นะถ้าเรารับจาก พี วี พี ก็น่าจะครบสองร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถเปิดเกียร์ได้นะ ไอ ดี นี้นะผมจัดไปเปิดเลยละกันนะผม ไอ ดี สี่ ไอ ดี ห้า ไม่ได้เปิดมาเพราะเรา ruby ไม่พอนะผมเปิดแค่สาม ไอ ดี นะฮะ โอเคจัดไปนะผมจบทองหนึ่งพอดีนะฮะผม โอ้แล้วก็ไม่พลาดนะผมที่จะทำการเปิดเกียร์นะครับผมก็คือเกียร์รอบนี้เนี่ยค้อนมันค่อนข้างที่จะเจ๋งเลยนะเกียร์ปีใหม่อื่นช่องอื่นก็ถือว่าเจ๋งพอสมควรนะครับผม อ่าก็เราก็ทำการเปิดเลยนะครับผมก็มีสองเรารูบี้นะก็จัดให้หมดนะอย่าให้เหลือนะครับผมเกลือช่างหัวไม่มันนะครับผมโอเคนะผมจัดไปนะผมสองเรารูบี้ ไม่ดีนี้ ขอเถอะ คือเกียร์ไอดีนี้มันก็ไม่ได้ดีมากเนาะเออเกียร์แบบว่ามันเฉยๆนะผมระดับที่พอเล่นได้นะโอ้โหปืนแมกนัมรองเท้าเตี่ยวหุย ถุงมือฟินิกโอ้โหจบแล้วโอ้โหผมเห็นไอ้สองคำสุดท้ายนี้น่าจะยับโอ้โหโอ้โห โห ผมว่ามันเกินไปว่ะ ทุกคนผมว่ามันเกินไป โอ้ยเนาะ แสบจริงๆเลยเกมนะครับผมอ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผม ไอ ดี ที่สองก็ยับเยินนะครับผมอ่ะ ไอ ดี นี้เรียบร้อยก็ใกล้แม็กด้วยนะอ่าเอาจริงนะผมถ้ามีธาตุไฟตัวอื่นนะผมก็ว่าจะปั้นนะแต่มีรีไวก็เอามาก่อนนะครับผมข้อเสียรีไวมันเยอะนะบางด้วยนามีดก็ไม่ได้แรงมากนะผมแต่ skill ก็ผมถือว่าแม่นนะแต่แค่นามีดมันก็ต่อยมากนะครับผมโอเคนะเราตัดไปที่ที่สามเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เรามากันที่ ดี สาม เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าก็รับของกันก่อนเลยนะ โอเค ดี สาม ก็น่าจะจบประมาณ ทองได้นะครับผมประมาณทองหนึ่งนะเอ้ยเฮียขาดรูบี้เดียวผมก็จะแบบ สามารถ <laughs> เปิดได้นะครับผมโอ้โหเชี่ยโคตรเฮียเลยผมเป็นอะไรที่เฮียมากโอ้โหจบแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูซิว่าพวกนี้มันสามารถแบบมีโอ้โหเชี่ยยับกว่าเก่าอีกนะ ในดูสเลด โอเคสเลดอันนี้ฮะปั้นเลยแล้วกันนะอ่าเผื่อได้ใช้นะครับผมสเลด <laughs> คือต้องการห้ารูบี้อย่างเร่งด่วนนะครับผมจัดไปท่านผู้ชม เอาแล้วน่ากลัวจริงๆเลยโหเกลือแน่เลยวะเฮีย โอ้โห ดูอนาคตเลยว่าจะเป็นยังไง ไอ ดี นี้ ไอ ดี อื่นก็ยับขนาดนั้นแล้ว ไอ ดี นี้ก็ ไม่พลาดที่ยับเหมือนกันนะโอ้โหจัดไปนะครับผมเกียร์รอบนี้ผมยอมรับจริงๆว่าออกยากชิบหายไม่มีโดนจริงๆอ่ะเปิดนะเออแต่ผมอยากได้ผมประมาทผมโลภมาก เกียร์โดนแน่นอนผมแบบไม่มีอ่ะเออ แต่ดีนี้มีชิ้นหนึ่งนะคาถาเออจันทานะครับผม โอเคจัดไปแล้วผมเปิดกันต่อไอดีดี โอ้โน โอ้โหไม่กล้ากดเลยกดแล้วน่ากลัวกดแล้วจะหัวใจวายจะตายแล้วผมเกลือเด็กนะ กว่าจะดองได้นะดองสองอาทิตย์นะครับผม นั่นกูว่าแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โหเชี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โห คือผมอยากจะด่าเกมอ่ะมึงไม่ออกไอดีหลักให้กู มึงออกมาทำไมเหี้ย ผมโกรธว่ะอันนี้ผมโกรธว่ะ ผมโกรธว่ะเหี้ย โห แคปเลย โลอะไร ไอ้เหี้ย ไอดีสาม มีสองชิ้นแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยไอดีสามมีสองชิ้นแล้วครับท่านผู้ชมนะโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะถือว่าดีมากนะครับผมสุดๆเลยนะ โอ้โห ผมรู้สึกภูมิใจว่ะท่านผู้ชม คือแบบว่า อย่างน้อยก็ออกสักไอดีก็ไม่ได้แย่นะไอดีนี้ก็เกียร์นั้นผมก็ใส่ให้ดาวินชีไปนะแต่รอบนี้ไม่รู้จะใส่ให้อะไรเอ้ยช่างมันเถอะนะครับผม เออก็เอาให้สุดนะฮะ แต่ผมต้องมาดูอีกทีว่าผมจะใส่ตัวอะไรดีนะผมสำหรับคอนปีใหม่นะอาจจะใส่เป็นทางด้านของเจมก็ได้นะผมอ่าเจมแต่ดูก่อนว่าเราอาจจะปั้นตัวอื่นหรือเปล่าไอ้เต่าเลนนี้ผมไม่น่าใส่ผมไม่ชอบหน้ามันเท่านั้นเองนะครับผมอ่าก็เก็บไว้ก่อนนะสำหรับเกียร์นี้ ก่อนที่จะ เอาไปหาใส่ก็ล็อกไว้ก่อนนะผมเผื่อมือลั่นขายไปเผื่อหน้ามืดแล้วขายไปนะครับผม ไอ ดี นี้ก็มีเจ็ดดาวทั้งหมดสี่ชิ้นแล้วนะฮะได้มาเสริมอันนึง ก็ดีใจนะครับผมแต่ถ้าออกไอดีถักคุณดีใจมากกว่ามึงออกน้ำพี่อะไรดีนี้ <laughs> จะช่างมันเถอะนะอนาคตไอดีนี้เดี๋ยวมันก็โตไปเรื่อยๆนะผมเกมนี้ก็มีประโยชน์สำหรับทีมอยู่แล้วนะฮะผมอ่าโอเคนะผมทั้งหมดสามไอดีออกหนึ่งไอดีไอดีสามนะครับผมอ่ะงั้นก็ขอจบคลิปเท่านี้ละกันนะครับผมใครที่แบบว่า เออรอเปิดช่วงเช้านี้ก็เป็นกำลังใจให้แล้วผมขอให้ได้ขอให้โดนนะผมขอให้ออกในสิ่งที่เราอยากได้นะครับผมอ่ะโอเคนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม